เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่หนึ่ง ทรงประเคนพัดรองที่ระลึก พระราชพิธีสมมงคลแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ห้ารูป แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะเทวดา รักษาพระมหาเศวตฉัตร และถวายราชสักการะพระแท่น ราชบัญจกธร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน แล้วทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ จากนั้นเสด็จออก ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง สองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่ พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้า และพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธี สมมงคล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะเจ้าคณะรอง พระราชาคณะที่เจริญพระพุทธมนต์จำนวน เจ็ดสิบสาม รูป เท่าจำนวนปีสมมงคล และพระราชาคณะที่ถวายพระธรรมเทศนาหนึ่งรูป พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบ ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สำหรับพระบรมอัฐิทรงธรรม ทรงศีล พระราชยานวัชระชิโนภาส ประธานสำนักศึกษาธรรม ดอยธรรมนาวา ถวายศีล และถวายธรรมเทศนาเรื่องติรัตนกถา จบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ แล้วทรงทอดผ้าไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุ สองห มื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัน เป็นวันสมมงคลเท่าพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุพการีเป็นราชประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบกันมาช้านาน พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะทรงอนุสรณ์คำนึงถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชบุพการีในวาระต่างๆ เช่นวันครองสิริราชสมบัติเวียนมาพ้องกัน หรือวันที่พระชนมายุเวียนมาเสมอเท่ากันเป็นครั้งแรก เรียกว่าสมมงคล หมายถึงเสมอกัน ซึ่งการพระราชพิธีสมมงคลถือเป็นการแสดงถึงพระราชจริยวัตรและวัฒนธรรมอันดีงามของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที เทิดทูนพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชบุพการี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพระราชพิธีสมมงคลมาแล้วสี่วาระ คือการพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้า การพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด การพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และการพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดการพระราชพิธี สมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งพระราชอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชด้วยทรงอนุสรณ์คำนึงถึงพระราชกรณียกิจที่ทรงสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ ให้เป็นปึกแผ่นร่มเย็นทรงเป็นนักรบที่เข้มแข็งและนักปกครองที่ชาญฉลาดปกป้องขอบขันธสีมาเพื่อธำรงรักษาเอกราชของชาติไทยทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทรงตระหนักว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นหนึ่งเดียวกับชาติและประชาชนทรงสร้างเครื่องราชกกุธภัณฑ์และเครื่องราชูปโภคซึ่งแสดงถึงความเจริญมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์และแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยตั้งมั่นเป็นเอกราชทรงฟื้นฟูราชประเพณีและประเพณีต่างๆและทรงสร้างเครื่องประกอบพิธีเพื่อแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปะทรงเอาพระราชาฤทัยใส่ และทรงให้ความสำคัญในการดูแลทุกสุขของประชาชนในทุกด้าน ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่อาณาราษฎร และนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านเมือง เช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงให้ความสำคัญต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ทรงแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อสมเด็จพระบรมราชบุปการีทรงทำนุบำรุงศาสนา ทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการดูแลทุกสุขของประชาชน ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุข จึงทำให้พระราชวงศ์จักรียั่งยืนมั่นคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน